มูลเหตุของความเป็นมาของเรื่องการทำบุญข้าวประดับดินนี้ mm. เกิดจากความเชื่อว่าญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้ยักยอกเงินวัดของสงฆ์ต่างๆไปเป็นของตนเองในสมัยพระกัสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกอดีตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเหล่านั้นครั้นตายไปแล้วได้ไปเกิดเป็นเปรตในนรกตลอดพุทธันดรเมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่ พระสมณะโคดมพุทธเจ้าในพัทธะกับนี้ก็ไม่ได้กรวดน้ำมุทิส่วนบุญกุศลไปให้แก่หมูญาติเหล่านั้นพอตกกลางคืนพวกเปรตญาติของพระเจ้าพินพิสารเหล่านั้นได้มาส่งเสียงร้องอันโหยหวนและแสดงรูปร่างอันน่ากลัวพอเช้ารุ่งขึ้นได้เสด็จไปถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวที่เป็นมูลเหตุให้พระเจ้าพินพิสารได้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารได้ทำบุญถวายทานอีกแล้วส่งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พวกหมู่ญาติที่ตายไปแล้วได้รับส่วนบุญกุศลแล้วได้มาแสดงตนให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นและทราบว่าทุกที่พวกญาติได้รับนั้นทุกเราเบาบางลงแล้วเพราะการอุทิศส่วนกุศลของพระองค์ชาวอีสานจึงถือเอามูลเหตุนี้ทำบุญข้าวประดับดิน